จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องปากัวนิดหน่อยครับถึงแล้วครับเราก็ได้กัปตันอเมริกาแล้ววู้ฮู้ สวัสดีครับกับบ๊อบช่อง DAVETOEROX อีกแล้วนะครับ แล้วเรากลับมากับ Egg Hunt 2019 อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีเอาไข่กัปตันอเมริกานั่นเองนะครับ จากเมื่อวานนะครับผมก็ได้สอนวิธีเอาไข่ Black Widow กับไข่ Iron Man ไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆยังไม่ไปดูก็ไปดูได้เลยครับ โอเคแต่ว่าวันนี้ครับเรากลับมากับกัปตันอเมริกานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเอาแบบตาม step by step เลยนะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำ parkour เหมือนกันเลยเป็นแบบ obby คล้ายๆกันแหละครับ แต่ว่าแต่ละอันก็จะมีแบบจุดต่างกันหน่อยครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกับผมเลยครับ เพื่อที่จะไปเอากัปตันอเมริกาที่อยู่ข้างบนสุดนะครับ ไปเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ากัปตันอเมริกานี่ก็ง่ายๆนะไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ เพราะว่ากัปตันอเมริกานะครับ ถ้าเกิดว่าเราร่วงจาก parkour นะเราจะไม่ตายครับ ซึ่งก็ถือว่าดีครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องกระโดดไปให้ถึงสุดให้ได้ครับอ่ะก่อนอื่นเลยเพื่อนๆยิงกล่องนั้นเลยครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆจะไปไหนต่อดีวะ โอเคไม่เพื่อนๆต้องไปทางนั้นครับแล้วมันก็จะมีตรงนี้ให้ยิงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีให้ยิงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมยิงตรงนี้เลยครับ แล้วตรงนั้นมันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะยิงในนี่อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็กระโดดตาม obby ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ พอไปถึงบันไดเพื่อนๆก็ขึ้นมา นี่แล้วก็กระโดดไปทางนี้เลยนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้อง มองขึ้นไปข้างบนนะครับ มันจะมีแผ่นเหลืองๆนั่นเห็นไหมเพื่อนๆต้องตัดเชือกสี่ข้างนะครับ เดี๋ยวผมยังตัดไม่เสร็จเลย โอเคตัดต่อเลยโอ้ย3แล้วครับ เรียบร้อยครับ พอตัดเสร็จมันก็จะลงมาเป็นแบบนี้ครับ เพื่อนๆก็กระโดดไปได้เลยครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆตัดเชือก2อันแบบนี้ครับ พอเพื่อนๆตัดเชือก2อันแล้วก็ให้เพื่อนๆขึ้นมาตรงนี้อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะมี น่ะตรงนี้ ตัดเลย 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 ปื๊บ มันก็จะร่วงลงไปข้างล่างแล้วเราก็จะสามารถเอาตรงนี้ได้ครับ แล้วอันนี้จะร่วงลงมานะ จากนั้นเราก็จะไปแบบนี้เลยครับ ไปตามปลากัวไปเรื่อยๆ แล้วก็กระโดด ผ่านอันนี้ไปครับ จะบอกว่าถึงผมตกนะ ผมก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันเพื่อนๆดูดิข้างล่างมันไม่มีลาวา มีอะไรสักอย่างเลย ไป ผมตัด2อันนี้เรียบร้อย พอตัดแล้วมันก็จะมาตรงนี้ครับ แล้วจากนั้นเราก็ขึ้นไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีแผ่นเหลืองๆอีกแล้วนะครับ ก็ให้ตัดอีกเลยครับ พอตัดแล้วเพื่อนๆก็ไปต่อแล้วก็ไปต่อเลยนะครับ ตรงนี้มีบันไดแดงนะแต่ว่าเรายังไปตรงนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าจากที่เห็นนะครับ คือเราจะต้องลงไปข้างล่างเลยดังนั้นนะครับ เราก็ต้องตัดเชือกไอ้พวกนี้ ว้าวว้าว เดี๋ยว ตัดอันนี้ พอตัดครบ4อันมันก็จะเป็นทางแบบนี้แล้วเราก็ไปเลยครับ แล้วตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นนะ พอเราขึ้นมาบนบันไดเสร็จปุ๊บนะ เราก็ขึ้นไป ฝั่งนี้แล้วจากนั้นนะครับ เราก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมจะบอกว่ามาเอากัปตันอเมริกาก็อาจจะหวาดเสียวนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับไอรอนแมนเนี่ยน่ากลัวสุดแล้ว แต่ว่า อันนี้ครับก็จะน่ากลัวน้อยกว่าเรียบร้อยเราก็ได้แล้วนะครับ เย้ ไข่กัปตันอเมริกานะครับ